สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอม RPCC นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมารีวิวกับรถกระบะแคปทุกคนกับเจ้า ISUZU D-MAX ตัวนี้ตัว Blue Power 1.9 DDI ซึ่งความเป็นจริงตัวนี้เป็นตัว Highlander นะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเอาไปทำเป็นตัวเตี้ยเนาะที่สำคัญไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวแต่งมาให้แบบเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือแต่งล้อแม็กมาให้ใส่ล้อแม็กซิ่งนะครับในส่วนของตัวออปชันของเขานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยในส่วนของตัวด้านหน้านะ อันนี้คือส่วนของตัวดีไซน์ด้านหน้าครับไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบ projector lens ในส่วนของตัวไฟ daytime running light มาให้นะครับแบบนี้เลยสวยๆเลยครับไฟหน้าดูดุมากเนาะไฟหน้าก็เป็นโครเมียมสวยๆยาวๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากทุกคนแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เนาะแบบนี้นะครับ ซึ่งที่สำคัญนะครับทุกคนเจ้ากระบะ Hi-Lander ตัวนี้ทุกคนผมบอกเลยเนาะว่าออกรถนะครับฟรีดาวน์ได้เนาะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะกระบะตัวนี้นะครับถัดมาทุกคนในส่วนของตัวล้อแม็กนะ นี่นะครับล้อแม็กของเขาเป็นล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยเลยทุกคนก็แต่งสวยๆเลยเนาะมาพร้อมกับตัวแม็กซิ่งยางซิ่งแบบนี้เลยนะครับขอบแม็กก็อยู่ที่ 245/45 R18 นะครับอันนี้นี่ใครที่กำลังตามหารถกระบะซิ่งอยู่ทุกคนสภาพดีๆนะครับสวยๆคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนเนาะถัดมานะครับในส่วนของตัวกระจกพับข้างก็จะเป็นกระจกพับข้างแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เนาะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเห็นไหมเขาก็ตาโลโก้ Hi-Lander แบบนี้ซึ่งความเป็นจริงเป็นตัวยกสูงเนาะนี่ไปทำตัวเตี้ยมานะครับสวยงามเลยอ่ะส่วนของตัวหน้าจับประตูก็จะเป็นหน้าจับประตูโครเมียมเนาะมีส่วนตัวระบบSmart Keyless Entry มาให้นะครับอันนี้ก็สามารถกดล็อกได้อย่างนี้เลยนะ นี่เป็นตัวแคปนะครับสวยๆเลยพามาดูส่วนตัวรอบนอกของเจ้าตัวกระบะ D-MAX คันนี้กันก่อนเลยเนาะบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับสีขาวสวยๆเลยนี่ดูส่วนตัวดีไซน์ด้านท้ายเป็นไง สวยงามนะครับมีในส่วนของตัวไฟท้าย LED แบบนี้มีส่วนตัวกล้องมองภาพขณะถอยหลังมาให้ด้วยเนาะอันนี้นะครับ นี่เปิดมาให้ดูปั๊บ มีกล้องมองภาพ ไงกระบะท้ายเป็นไงสวยงามไหม นี่ใช้ขนของได้นะครับทุกคนใครที่กำลังอยากหารถทำมาหากินอยู่นะตอนนี้ตอบโจทย์ทุกคนถัดไปเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวดีไซน์ภายในตัวรถของเจ้ากระบะ ISUZU D-MAX คันนี้ว่าดีไซน์เป็นยังไงออปชั่นมีอะไรให้เราเล่นบ้างครับเราตามมารับชมกันเลยครับไปดูกันซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถเนาะของเจ้า ISUZU D-MAX คันนี้ของเราแล้วทุกคนด้วยความที่เจ้า ISUZU D-MAX คันนี้มันเป็นตัวยกสูงนะครับออปชั่นภายในมันเลยดูท็อปกว่าตัวเตี้ยเนาะเพราะว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้ซึ่งมีแค่เฉพาะตัวสูงเท่านั้นนะเห็นไหม สวยๆเลยนะครับ ISUZU D-MAX นะทุกคนตัว Hi-Lander นะครับพร้อมกับตัวออปชั่นของเขาที่บอกเลยว่าจัดเต็มต่างๆเลยทุกคนว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแบบนี้ซึ่งรถคันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่เพียง 36,000 กิโลนะ เห็นไหม ในส่วนของตัวออปชันก็จัดเต็มเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวจอเดิมๆจากทาง Isuzu เขานะครับซึ่งรองรับในส่วนของตัวระบบนำทาง Navi นะครับมีมาให้เนาะ Eco Mode นะครับแบบนี้เลยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะระบบปรับอากาศเป็นระบบปรับอากาศแบบอนาล็อกปรับมือหมุนแบบนี้นะครับไม่ใช่ออโต้เนาะตัวเกียร์นะครับอันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาแล้วเนาะทุกคนก็เข้าเกียร์ง่ายนะครับกระชับมือเนาะอันนี้เห็นไหมมีระบบ Tiptronic มาให้ด้วยเนาะสามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เลย แบบนี้นะครับ อ๋อกล้องมองภาพถอยหลังแบบนี้เนาะ โอเคซึ่งเดี๋ยวเราทีนี้เราเปิดให้ดูในส่วนของตัว cab ของเจ้า D-MAX คันนี้กันบ้างทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนาะนี่ในส่วนของตัว cab นะครับ ก็พามาให้ดูเลยนี่ cab ของเขา เป็นไง โอเคเลยเนาะทุกคนนั่งสบายนะครับเจ้า cab ตัวนี้เห็นไหมโอเคอยู่เนาะนี่ปรับเบาะมาให้เยอะอยู่นะเห็นไหม ก็เลยในส่วนของตัวพื้นที่ก็นั่งได้อยู่นะครับตัวนี้เนาะซึ่งในส่วนของตัวรถคันนี้ก็ นี่ความเป็นจริงราคามันขายเราขายอยู่ที่ประมาณ 567,000 นะนี่เห็นไหมราคาเราขายจริงตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 400,000 กว่าบาทแล้ว นี่ ขายให้เขาเรียกไมล์ 35,000 กิโลเนาะดีเซลนะครับตัวนี้ปี 2019 นี่ตัว Z Spec ด้วย นี่ถือว่าโอเคเลยทุกคนถัดไปเราพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า D-MAX คันนี้กันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับแต่งอะไรกันมาบ้างเดี๋ยวเราพาไปรับชมกันเลยครับไปดูกันซึ่งในส่วนของตัวดีไซน์ห้องเครื่องนะครับทุกคนเจ้า ISUZU D-MAX คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI เนาะเป็นเครื่อง 1,900 cc นะครับอันนี้ดีเซลเนาะนี่ซึ่งในส่วนของตัวรถก็บอกเลยว่าสวยงามนะครับนี่ เห็นไหมตัวรถนะครับไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับไมล์แท้ 100% ตัวน็อตยังไม่มีการแกะการถอดเลยเจ้าคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากเนาะซึ่งออกรถกับทางเราทุกคนเต็นท์รถราชบุรีคานะครับบอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาวน์นะอันนี้นะครับ รถคันนี้ก็บอกเลยว่าสวยงามมากเนาะแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยนะครับตัวสูงอันนี้นะครับแบบนี้เลยสวยงามเนาะใครที่กำลังตามหารถกระบะตัวสูงหรือว่าตัวเตี้ยอยู่ทุกคนอันนี้มันเป็นตัวสูงที่เอาไปทำเตี้ยเนาะหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นตัวเตี้ยละกันใครที่กำลังตามหารถกระบะตัวเตี้ยอยู่ทุกคนมาดูเจ้าคันนี้ได้นะครับบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะนี่เจ้าของเดิมคือรักษามาให้อย่างดีแต่งสวยงามนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ทุกคนออกรถกับทางเรา0 บาทนะครับใช้เงินออกรถของเราเพียงแค่0 บาทเท่านั้นนะที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.99 เท่านั้นนะครับใครที่สนใจเราทักติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลย ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยผมด้วยเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ